สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Tesla กันหน่อยนะครับ คือไม่ได้มีแค่เรื่องรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะตอนนี้
ใช่ค่ะ เขากำลังขยายไปเรื่องอื่นเยอะเลย ทั้งหุ่นยนต์ ทั้งพลังงาน
ครับ เราก็จะอิงจากพวกรายงานล่าสุด บทวิเคราะห์ข่าวต่างๆนะครับ มาดูกันว่าสถานการณ์ Tesla ตอนนี้เป็นไงความท้าทายมีอะไรบ้าง
อืม แล้วก็เรื่องใหญ่เลยคือหุ่นยนต์ Optimus ที่เขาเดิมพันสูงมาก
ใช่ใช่แล้วก็คู่แข่งด้วยว่าใครทำอะไรอยู่บ้างในตลาดนี้
ค่ะ
โอเค งั้นเริ่มจากภาพรวมๆก่อนไหมครับ Tesla นี่ก็ตั้งมาตั้งแต่ 2003 เนาะอีลอน มัสก์นำ
ค่ะ จุดเด่นเขาก็คือทำเองเยอะมาก ตั้งแต่แบตซอฟต์แวร์ขายเองหมด
อืม แล้วตัวเลขการเงินล่าสุด 2024 เป็นไงบ้างครับ
ก็น่าสนใจนะคะ คือรายได้รวมโตนิดเดียวแค่1%
อ้าวเหรอครับ
แต่พอไปดูข้างในรายได้รถยนต์ลดลงนะ 6.5%
อืม
แต่ว่าธุรกิจพลังงานนี่โตพรวดเลย 67%พวก Megapack Powerwall เนี่ย
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็บริการก็โตดี 26.6%
ก็ชัดเจนว่าเขาเริ่มมาจากทางอื่นเยอะขึ้นนอกจากรถยนต์
ใช่ค่ะ กระจายความเสี่ยงไปทางอื่นด้วย
แต่จุดแข็งเดิมๆก็ยังอยู่นะ พวกเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Autopilot
อืระบบช่วยขับแล้วก็ Supercharger ที่มีทั่วโลก อันนี้ยังแข็งแกร่ง
ใช่ครับ
แต่ว่าความท้าทายก็มีเยอะเหมือนกันนะ
เช่น
ก็เรื่องคุณภาพการผลิตที่ยังแบบมีคนพูดถึงเรื่อยๆ การแข่งขันด้านราคาที่แรงมาก
อืจากจีนนี่หนักเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะ BYD ข้อมูลปี 2025 นี่แซงยอดขาย EV ทั่วโลกไปแล้ว
หูแซงแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องคือการพึ่งพาอีลอน มัสก์สูง อันนี้ก็เป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน
ครับครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจคือ Tesla เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นไง
อืม
เขามองไปไกลกว่ารถแล้วกำลังทำ Cybercab ที่เป็น robotaxi
ใช่ค่ะ คาดว่าจะผลิตก่อนปี 2027
แล้วมี Robovan รถตู้ไฟฟ้าอัตโนมัติ
ค่ะ
แล้วก็ที่คนรอกันเยอะๆ รถรุ่นใหม่ที่ถูกลงอาจจะ Model 2 หรือ Q อะไรเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ ที่ว่าจะใช้กระบวนการผลิตแบบใหม่เลย
อ่าฮะ แล้วก็พระเอกอีกตัว Optimus
ตัวนี้ล่ะค่ะหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เหมือนคนเลย สูง 173 เซนติเมตร หนัก 73 กิโล
อืม
ข้อต่อ 28 จุด มือก็ละเอียดมาก 11 แกนอิสระยกของหนักได้ 68 กิโล เดินเร็ว 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โหสเปคดีเลยนะ แล้วที่ว่าใช้เทคโนโลยีเดียวกับรถ Tesla เลยนี่ มันได้เปรียบยังไงครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้คือจุดสำคัญ ใช้กล้อง 8 ตัวเหมือน Autopilot เลย
อ๋อ
ใช้คอมพิวเตอร์ FSD เป็นสมอง ใช้ AI ชุดเดียวกันเรียนรู้ อันนี้คือได้เปรียบเรื่องข้อมูล เรื่องการพัฒนาต่อยอดมาก
ครับ แล้วที่เขาโชว์โชว์มาทำอะไรได้บ้างครับเจ้า Optimus เนี่ย
ๆ ก็มีหลายอย่างนะคะ ตั้งแต่คัดแยกของตามสี หยิบไข่เบาๆได้ ทำงานบ้านง่าย
โหหยิบไข่ได้นี่ไม่ธรรมดา
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็งานในโรงงานอย่างขนย้ายเซลล์แบตเตอรี่ ซึ่งรุ่น Gen 2 ล่าสุดนี่เดินเร็วขึ้น 30%แล้วนะ
พัฒนาเร็วมาก
เร็วค่ะ
และแผนการผลิตล่ะครับ เห็นว่าตัวเลขดุเดือดมาก
ใช่ค่ะ ปี 2025 ตั้งเป้า 5,000 ตัว แล้วปี 2026 นี่โดดไป 50,000 ตัวเลย
50,000
ค่ะ คาดว่าจะเริ่มขายจริงจังปี 2026 ราคาเป้าหมายนี่แบบ น่าสนใจมากประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์
ฮะ 20ถึง30,000 เหรียญ ถูกกว่ารถอีกนะครับ
ถูกกว่าเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใช้ในโรงงานเทสลาบ้างแล้วอย่างน้อย 2 ตัว มัสเขาคาดว่าสิ้นปี 2025 น่าจะมีเป็นพันๆตัวแล้วนะ
โหทำไมมั่นใจขนาดนั้นครับ ว่าจะทำได้แล้วราคานั้นด้วย
ก็อย่างที่บอกค่ะ คือใช้เทคโนโลยีร่วมกับรถเยอะ แล้วก็ความสามารถในการผลิตสเกลใหญ่ของ Tesla เอง
อืม
มัสเขามองว่า Optimus นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะทำเงินมากกว่ารถยนต์ทั้งหมดก็ได้
โอ้โห มองไกลมาก
ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนการเดิมพันครั้งสำคัญเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนในช่วงที่ตลาด EV มันเริ่มแข่งกันดุเดือดชะลอตัวลง
แต่เทสลาไม่ใช่เจ้าเดียวนี่ครับในตลาดหุ่นยนต์
ไม่ใช่เลยค่ะ ตลาดนี้ก็แข่งกันดุเดือดเหมือนกัน มี Figure AI
อ๋อ ที่ได้ยินว่าได้ทุนเยอะ
ใช่ค่ะ เน้น AI กับงานอุตสาหกรรม แล้วก็มี Boston Dynamics เจ้าเก่าที่เก่งเรื่องความคล่องตัว
ๆ ครับ ตัวหมา ตัวที่ตีลังกาได้
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ Agility Robotics มีหุ่น Digit เน้นส่งของ Logistics
อืม
มี Unitree จากจีนอีก แล้วก็บริษัทเทคใหญ่ ๆ อื่น ๆ ก็เริ่มเข้ามา
ก็คือแข่งกันน่าดู แต่ละเจ้าก็มีจุดเด่นต่างกันไป
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือ Tesla ตอนนี้เจอศึกหนักในตลาด EV เดิม แต่ก็กำลังแบบทุ่มสุดตัวกับธุรกิจใหม่ ทั้งพลังงานแล้วก็หุ่นยนต์
อือหือ
โดยมี AI กับความสามารถในการผลิตเป็นแกนหลัก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งประเด็นที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยก็คือ ในขณะที่ Optimus มันต่อยอดจาก AI รถยนต์เนี่ย การสร้างหุ่นยนต์ที่มันเก่งรอบด้าน จริง ๆ เรียนรู้งานทางกายภาพที่ซับซ้อนได้
ครับ
มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการทำงานของมนุษย์ไปขนาดไหน ไม่ใช่แค่ในโรงงานนะ
อืม
แต่อาจจะในชีวิตประจำวันของเราที่มันคาดเดาอะไรได้ยากกว่าโรงงานเยอะเลย อันนี้น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป